สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมสาระพระเครื่องเอาพระผง ไม่รู้มีใคร ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยเห็นนะแต่ไม่เคยรู้ว่าเป็นของที่ไหนนะครับ ผมเห็นตามแผงค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นพระดีราคาถูกนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ เริ่มคุ้นไหม หลายๆท่านก็ไม่คุ้นเพราะว่าเป็นพระพื้นที่ของทางเหนือนะครับทางเชียงใหม่แต่ ท่านคือครูบา จะเรียกครูบาก็ไม่ใช่สิพระอาจารย์เณรวิเศษณ์ สิงห์คำนะครับ วัดป่าสักนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับ พระอาจารย์เณรวิเศษณ์ สิงห์คำเนี่ยนะครับท่าน คุณคุ้นชื่ออะไรใช่ไหมครับเพราะว่าท่านดังมากในเรื่องของกุมารทองนะครับเป็นพระผงกุมารทองพิมพ์เล็กเนาะแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะมี วัวธนูนะครับที่โอ้โหดังและมีมูลค่าสูงสูงเหมือนกันนะครับสำหรับทางเหนือนะครับ คือทางเหนือเนี่ยถ้าเป็นวัวธนูเนี่ยของ ครูบาคำแสนนี่คืออันดับหนึ่งนะครับอันนั้นก็หลักแบบ หลักแสนนะหลักหลักแบบเลขหกหลักนะครับรองลงมาเนี่ยก็คือของอาจารย์เณรวิเศษณ์ สิงห์คำเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีตะกรุด แล้วมีคือท่านทำของไว้หลายอย่างนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยก็เป็น พระปิดตาเนื้อผงรุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์เณรวิเศษณ์ สิงห์คำนะครับ สำหรับเรื่องประวัติของท่านเนี่ยผมไม่ได้ ขออนุญาตเว้นไว้นะครับเพราะว่าอยากให้ทุกท่านลองไปศึกษากันเองนะครับหาไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับสำหรับพระผงนาคปกเนี่ยสร้างปี สองห้าหนึ่งเก้านะครับจุดวัตถุประสงค์ที่สร้างเนี่ยก็คือแบบ สำหรับ นำรายได้เนี่ยครับไปบูรณะ กุฏิสงฆ์นะครับ ที่แบบทรุดโทรมนะครับแถวๆปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระผงรุ่นนี้เนี่ย เป็นแบบ เนี่ยผมให้ดูนะครับ คือแบบแกะพิมพ์ได้แบบ สวยงามมากนะครับ ดูครับ ทั้งองค์พญานาคทั้งอะไรเนี่ยครับ ผมว่าสวยมากนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยดูเนื้อนี่แบบ ขึ้นไข่อะไรเนี่ยสวยเลยเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่าเนาะ ดูพระพักตร์นะครับ อ่อนช้อยสวยงามมาก ก็องค์พญานาคเนี่ยครับ ในพังพานก็มีรายละเอียดเห็นไหมครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ พิมพ์นี้ผม ประทับใจมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆท่านไม่ได้สร้างแค่พิมพ์พระนาคปกนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยมีสร้างพระปิดตาเนื้อผง นะครับนาคปกวัวธนูแล้วก็ตะกรุดโทนนะครับวัวธนูก็คือวัวธนูที่ ที่ โด่งดังกันเนี่ยแหละครับ สร้างพร้อมกัน นะครับด้านหลังก็เขียนวัดป่าสักนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีอักขระยันต์ของท่านอยู่นะครับ นี่นะแล้วก็ตำหนิครับมีขีดตรงนี้นะ ของปลอมผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับแต่ก็ ก็ยังไม่เห็นแล้วกันครับแต่ผมยังไม่ตีว่าไม่มีนะเพราะว่า มันก็พูดยากนะครับ สำหรับเนื้อหามวลสารเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมีขาวมีดำนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่สีนะครับเพราะว่า ไม่ทราบประวัติชัดเจนจริงๆนะครับท่านใดรู้หรือว่าเป็นแบบ สายตรงก็คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับเป็นความรู้ให้กับผู้ที่มาดูคนต่อไปต้องหลังๆนะครับ แต่เนี่ยพิมพ์สวยจริงๆนะเป็นพิมพ์ที่ ผมชอบมากนะครับแล้วก็นานๆจะได้สักองค์หนึ่งนะครับ หมายถึงที่สวยๆนะ <laughs> นานๆจะได้สักองค์หนึ่ง เพราะส่วนใหญ่บางทีแบบไปเจออยู่ในกองพระเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็จะแบบ เหมือนโดน เขี่ยกองกันแล้วแบบพระก็ชำรุดไปนะครับ บางทีก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่า เราก็สายอนุรักษ์เก็บสะสมเนาะก็ เวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขี่ยกอง พระกันนะก็อย่ารุนแรงมากนะครับ <laughs> ก็แบบท่านก็เป็นตัวแทน ของ รูปลักษณ์ของ มงคลของศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นเราก็ อย่าไปทำให้ท่านชำรุดเสียหายเลยนะครับในแง่ของการอนุรักษ์ก็ถือว่าส่งต่อให้ลูกหลานด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับ พระนาคปกรุ่นแรกนะครับของอาจารย์เณรวิเศษณ์ สิงห์คำนะครับวัดป่าสักอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ